ทำไมต้องซื้อหรือซ่อมรถที่มีการรับประกัน
เอ้า
นะอันพี่ถาม
ครับ
วันเนี้ย รถเราเนี่ยแอร์ไม่เย็น
เอ้า
รถเราเป็นไร
แอร์ไม่เย็นครับ
อ่ะเราไปร้านแอร์อยู่ร้านหนึ่ง
ครับผม
เขาซ่อมรถเสร็จแล้ว เขาซ่อมรถเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ถามว่าพี่ มีการรับประกันไหมไม่มีเอ้าแล้ว5
เอ้า
วันอีก7 วันและแอร์ไม่เย็นอีกทีทำไงก็จ่ายเงินใหม่สิเนาะ
กลับมาใหม่นะ
อีกแบบหนึ่ง
ครับผม
เขาซ่อมให้แล้วมีการรับประกัน6 เดือน
อ่า อุ้ย
คำถามการซ่อมรถที่มีการรับประกันกับไม่รับประกันอะไรซ่อมแล้วดีกว่ากันตอบ
ต้องมีเนี่ยครับต้องมีการรับประกันนะ
ใช่ ผมฝากบอกนะครับไม่ว่าคุณซื้อรถหรือซ่อมรถหรือซื้ออะไหล่ย้ำนะครับ
ครับผม
3ซื้อนะ ซื้อรถซ่อมรถหรือซื้ออะไหล่ ที่เขามีการรับประกันเช่น
ครับ
ใส่แล้วมีปัญหาอะไหล่ชิ้นหนึ่งใส่แล้วมีปัญหาใส่แล้วไม่ตรงใส่แล้วไม่ตรงรุ่นใส่แล้วไฟโชว์ใส่แล้วมีเสียงดังสามารถถอดแล้วเอาไปเปลี่ยนของใหม่ได้
อ่า
ไอ้เนี้ยซื้อเลย
ซื้อได้
แต่ถ้าซื้อแล้วมีการรับประกันอย่าซื้อเหมือนกันครับรถระหว่างมีการรับประกันกับไม่รับประกัน
อยากซื้อ
ต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ
ใช่ครับ
รถหนึ่งคันอะไหล่เป็นหมื่นชิ้นนะ
อ่า
กี่ชิ้น
หมื่นครับ
คุณไปนับน็อตดิ
นี่
รถหนึ่งคันเนี่ยกว่าจะประกอบเป็นรถนะครับอะไหล่เป็นหมื่นชิ้น
หมื่นชิ้นนะครับหนึ่งคัน
คำถาม
ครับผม
ยางไม่เปลี่ยน ผ้าเบรกไม่เปลี่ยนจานเบรกบางไม่เปลี่ยน
ครับ โอ้
กรองอากาศกรองแอร์ไม่เปลี่ยนแอร์ไม่ล้าง น้ำมันน้ำไม่เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไม่เปลี่ยนน้ำมันเบรกไม่เปลี่ยน น้ำมันเฟืองท้ายไม่เปลี่ยน
เอ้า
ฟิล์มกระจกหน้าภายในเบาะอุปกรณ์ซีดีไฟเลี้ยวไฟทุกดวงจะเป็นร้อยดวง
เอ้า
เขาไม่รับประกันคำถาม
ครับผม
ใครเป็นคนทำ ใครซื้อแล้วต้องไปดูแลตัวเองใคร
เราเราครับ
ก็เราไง
ใช่
ถามว่าวันเนี้ย การขายรถที่มีการรับประกันกับไม่รับประกันต่างกันตรงไหนต่างกันโดยสิ้นเชิงครับมา